สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ช่วงนี้เวลานี้ครับเรามา หาทีมงาน ตะตุงกันหน่อยครับ ถนนก็แคบแคบหาที่หลบกันไม่ได้เลยครับเข้ามาก็มาเจอจะกับ ล็อกกี้ สายเขียวของแซมวิ่งครับออกไปแล้วนู่นเห็นแต่ตูดครับ เข้าไปดูซิวันนี้ทีมงานตะตุงมันขนาดไหน อยู่ที่สายตีสายโท3นะครับ อยู่สาย3หาที่จอดรถก่อน มันล่มไม้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ ตามตูดออกไปครับผมล็อกกี้สีน้ำเงิน นี่ก็อยู่ในป่ายางเหมือนกันครับ อยู่ในสวนยางพาราเช่นเดียวกัน บ่อดินวันนี้เป็นการขยายสระครับ เบลเลอร์เลยครับโอ้โห ทีมงานตะตุงนี่จัดเต็มเลย โกเบโก้ SK 120ครับ จวดให้ไวเลยครับ ปล่อยตัวครับผม สุดหล่อคันนี้เข้าไปแล้ว โดนฝนเข้าไปนี้เงา ทั้งสีทั้งเลดนี่เงาขึ้น เห็นได้ชัดเลยครับ ไม่รู้น้ำฝนนี่มันศักดิ์สิทธิ์อะไรนะ เวลารถเจอฝนเนี่ยหกล้อเนี่ย เจอน้ำฝนเข้าไปเนี่ย มันจะเงาเหมือนเงากว่าน้ำปกตินะครับ มาแล้วผู้บัญชาการ เหล่าทัพ ทีมงานตะตุง เรียบร้อยครับ มาแต่ใส
วุ่นวายจริงๆวันนี้
เป็นหยัง
ไปมากไปมาก ซื้อข้าวครับซื้อข้าว
มา ไปซื้อข้าวไม้ไผ่
กินเองครับ
โอ้โห
ไม่ได้กินข้าวเลย
แซมวิ่งลูกชายตะตุงสุดหล่อครับ
มาแต่ไสเนี่ย มาแต่ไส
มาจากเสียบอย มาจากโชคลดา
มาเด้อครับเด้อ
พูดฮอดไสนี่ พูดฮอดไส
เดี๋ยวนะ
พูดมันถึงนี่ได้ป่ะ
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าได้สระลูกเบลอเลยตัวนี้
โอ้ยสอนกับว่ามี
ได้อยู่นี่เองมั้ง 4-5 วันน่ะ งานเยอะไหมเนี่ย
ฮะ เยอะครับทำไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทันเลย ซื้ออีกสักคันไหม
จัดการอยู่เนี่ย
<laughs> ปล่อยตัวครับ
ไม่ทันแล้ว
วันนี้วิ่งกี่คันแซมวิ่ง
สี่ครับ สี่ครับ
เขาไปไหนหมดไปช่วยราชการที่ไหนหมดรถ
โอ้ยช่วงหลังสงกรานต์ป้าเหนียวครับไป
ยังเมาอยู่ก็มี
ปลูกมั่นแล้ววะครับ <laughs> อยู่กับมี
<laughs>
โอ้
โอ้น่ากินจังเลยครับ
นี่แหละครับแล้วกินข้าวด้วยครับเซฟซี่
ตะตุงไปทางไหนตะตุง
โอ้ยังไม่เห็นเลยครับได้เสาแล้วครับ
โอเค
เห็นแต่เสาแล้ว
ตะตุงนี่บกพร่องต่อหน้าที่ได้เนาะ
เดี๋ยวจะดูแลต่อเองครับ
เมื่อวานนี้ฝนแรงไหม วิ่งได้หรือเปล่าล่ะเมื่อวานนะ
ไม่ได้เลยครับ
จอด
งานอยู่ยังไม่แล้วเลย ฝนตก
อ๋อเพิ่งย้ายมาตรงนี้
แลนไม่ได้ แมนครับ
ย้ายมาวันนี้เอง
แมน ไปมาถึงว่าหัน
โอ้เพิ่งย้ายมาถึง
ครับ
คนละเที่ยวใช่ไหมนี่
น่าจะประมาณคนละเที่ยว
เที่ยวแรกออกไป นี่เที่ยวสอง
อาจจะแมนครับ
โอ้นี่เที่ยวที่สองออกไปนะครับเพิ่งย้ายมา พอดีพอดีเลย ถือว่าเรามาได้จังหวะพอดีครับ ฝนตกลอยฝนตกนี่มีน้ำเปิดลงไปครับ มีบันไดทางลงสระอย่างดีเลย ดินอยู่นี่เยอะเลยครับ พิกัดก็สายโท3บ้านกวดบุรีรัมย์ครับ ไปกันหมดแล้ว4 คัน ทำฐานยืนครับ เช็คดูถึงไหน ในระหว่างนี้ก็เคลียร์พื้นที่รอ6 ล้อครับ6 ล้อเพิ่งได้คันละ2 เที่ยวนะครับเที่ยวที่2นี่ออกไปเมื่อสักครู่นี่เองเพิ่งย้ายมาลงนะครับ ทางด้านของตาแก่แซมก็กินข้าวอยู่ สวัสดีครับ กินข้าวไปล่ะ เต้ ว่าแม่นแซมวิ่งปล่อยให้อด
ปล่อยหมดแท้
มีโอกาสเผาเฝ้าเผาเลยเด้อเจ้า
เอามา
เอาม่วงมามันเอาเจียวมา
ไอ้เขายังไม่ได้เอาบกม่วงมาเลยบ่แม่นบกม่วงข่อย
ม่วงเจ้าของหน้าบ่แม่นบ่เพิ่นนั่งอยู่นี่เจ้าของหน้าติบ่หั่น
ไป
หน้ามัน
โอ้หน้า
แม่น
เอารอหกล้อมาก่อนครับเราไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ